นี่ โผล่มาแล้ว อ่านี่นะครับ
เรียนเชิญนะครับผมอร่อยริมขอบ by เบลขอบสนามอยู่ตรงนวลจันทร์
อ่ะ
station รับประกันได้ว่าท่านมานั่งครั้งเดียวไม่มีทางที่จะมาครั้งเดียวเพราะว่าบรรยากาศมันจะติดใจแล้วท่านต้องมาใหม่อีกครั้งครับผม
สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับก็อยู่กับ channel แดนแดกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมมาที่ ในซอยนวลจันทร์นะครับก็คือนี่มาร้านนี้ครับ มองเห็นไหมเอ่ยพอดีแสงมันสว่างนิดนึง มาที่นี่นะครับคือร้านอร่อยริมขอบนะครับก็คือร้านของเจ้าเบลขอบสนามนี่เองก็ วันนี้ก็มาเยี่ยมน้องเขาหน่อยนะครับ อ่านี่นะร้านเขาจะอยู่ริมถนนอย่างนี้นะครับ เห็นไหมอ่าหมุนให้ดู นะครับ โอเค ที่นี่นะครับเขาจะเรียกว่าเอ่อ นวลจันทร์ station นะครับ นี่มันเป็นโครงการนะ อ่านวลจันทร์ station นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน เดี๋ยวนะอ่ะดูข้างหน้าแล้วกันนะ อ่ะเสียงดังนิดนึงนะครับขอโทษที ก็ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนแนวอ่า เป็นโครงการนะมีหลายร้านอยู่ด้วยกันพอดีช่วงนี้เหมือน เหมือนเขาจะมีลานเบียร์ด้วยนะครับผม อ่า แต่ว่าตัว ร้านของเบลเนี่ยก็จะอยู่ที่ด้านหน้ามุมด้านหน้าเลยนะครับ นี่ โผล่มาแล้ว อ่านี่นะครับ
เรียนเชิญนะครับผมอร่อยริมขอบ by เบลขอบสนามอยู่ตรงนวลจันทร์
อ่ะ
station รับประกันได้ว่าท่านมานั่งครั้งเดียวไม่มีทางที่จะมาครั้งเดียวเพราะว่าบรรยากาศมันจะติดใจแล้วท่านต้องมาใหม่อีกครั้งครับผม
ได้เลยเป็นร้านที่แปดนะครับคนแย่งกันนั่งข้างนอกนะฮะ ข้างในร้านจะว่างนะครับ อ่าเนี่ยเจ้าของร้านเขาก็ทักทายลูกค้าไปเรื่อยนะครับ อ่ะท่าทางผมต้องนั่งมุมด้านในนะวันนี้ อันนี้ก็เป็นเมนูของอร่อยริมขอบนะครับนี่เรามาดูกัน โซนแรกนะครับก็คือยำนะครับ มีสารพัดยำเลยนะครับผม เอ่อส่วนมากนะครับเฉลี่ยก็จะประมาณจานละร้อยนะเนี่ยดูนะ มีพวกเอ่อยำไหลบัวเออเฮ้ยยำเยอะอยู่เหมือนกันกุ้งแช่น้ำปลาก็ร้อยหนึ่งนะ หมูมะนาวก็ร้อยหนึ่งอ่ะ โซนต่อไปครับผม อ่านี่ปิ้งย่างทอดครับ ปิ้งย่างทอดนะครับก็มีอ่าเริ่มต้นเมนูแรกก็ ไข่เจียวสี่สองศูนย์ครับผมมีโลโก้ห้าแฉกด้วยนะฮะแปดสิบบาท สงสัยต้องอันต้องลองอันนี้แน่นอนละใครมาร้านนี้มา มีก็เป็นเมนูของทอดนะครับกับแก้มเลยละ ก็มีคอหมูย่างเนื้อแดดเดียว สามชั้นทอดน้ำปลาก็มีนะครับเฉลี่ยก็จานละร้อยเหมือนกันนะครับราคาก็โอเคอยู่ ต่อไปครับผม มาที่ฝั่งต้มนะครับ ต้มก็จะมีเอ่อ ต้มจืดเต้าหู้ไข่หมูสับนะครับ ต้มยำกุ้งก็ร้อยอ่านี้อะไรเอ่ยมีโลโก้ห้าแฉกแล้ว ต้มยำตีนไก่ใบร่าเริงนะครับหนึ่งร้อยกับร้อยห้าสิบนะครับ ต้มแซ่บหมูตุ๋นต้มน่องลายเบอร์เก้า ต้มยำเช็ดเข้ต้มทะเลเดือด คือจริงๆผมอยาก ลองอันนี้นะ แต่ว่า ผมไม่ชอบกินตีนไก่เดี๋ยว ขอสั่งอันนี้แล้วให้เขาใส่ให้น่าจะได้นะโอเค แล้วก็มาที่ เมนูผัดนะฮะ ผัดก็ผัดผักรวมมิตรคะน้าปลาเค็ม ผัดเผ็ดเจ็ดเคอะไข่อ่อนนะฮะผัดฉ่าพาเพลินด้วยครับมี ห้าแฉกเหมือนกันนะครับก็ โอเค ดูแล้วเฉลี่ยนะครับกับข้าวก็ เฉลี่ยเริ่มต้นก็จะจานละร้อยร้อยกว่าบาทนะเนี่ย ผมดูทั้งเมนูนะ ยังไม่มีจานไหนเกินสองร้อยเลยเอาอันนี้ผมเพิ่งเห็นครับผม มีเป็นพวกเมนูอาหารจานเดียวเหมือนกันนะครับก็ เฮ้ยจานหนึ่งไม่แพงนะก็ เจ็ดสิบแปดสิบกับร้านอาหารราคานี้ถือว่าโอเคนะครับ ไม่แพงไม่แพง เฉลี่ยก็เออเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ แพงสุดในนี้ อ๋อเจอแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดว่ามีไม่มีจานไหนเกินสองร้อยใช่ไหม นี่เจอจานนี้ครับข้าวผัดทะเลฮะสองร้อยพอดีก็คงน่าจะจานใหญ่แหละเนาะทีนี้มาโซนกับแกล้มเลยนะครับ มีถั่วและเฟรนช์ฟรายแหนมชุดนะครับอันนี้ก็อ่ะปกติ เฮ้ยแต่ว่าอาหารจานเดียวนี่ถือว่าอันนี้อันนี้ถือว่าเกินคาดนะไม่คิดว่าจะราคานี้ ถือว่าถ้า เทียบกับร้านก็ถือว่าราคาโอเคเลยครับไม่ไม่ไม่ถึงร้อยนะประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโอเคเลยครับ อ่ามาแล้วครับผมอันนี้ต้มแซ่บน่องลายเบอร์เก้านะครับ เฮ้ย ดูดีนะเนี่ยนุ่ม ดูนุ่มมากเลยครับผม รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง แต่ดูดูแล้วน่าจะใช้ได้อยู่นะ สั่งอันนี้ไม่ใช่อะไรจริงๆเมนูที่ อ่าเขาใส่เนี่ยจะเป็นต้มตีนไก่นะแต่ว่าผมไม่กินตีนไก่ก็เลย ขอเขาว่าเป็นเอ่อต้มน่องลายนะแล้วก็ปรุงมาแทนแล้วกันเฮ้ยแต่โอเคเลยอันนี้ดูน่ากินมากครับผม เดี๋ยวลองสักหน่อยนะครับ
ฉันขอเรียนไปสักเดือน จุดไฟ ฉันดี เพราะว่าคืนนี้
อืม อันเนี้ยน้ำดีมากเลยครับ ผมซดน้ำหมดชามได้เลยนะสบายๆแล้วเนี่ยชอบมาก โอ้ย น่องลายดูเปื่อยดีนะ นี่ครับ อืม อืม เปื่อยมาก กินง่าย อืม อ่า นี่นะครับ เมนู ไฮไลท์ของทางร้านนะครับ ไข่เจียวสี่สองศูนย์นะครับ ที่มีอ่า โลโก้ห้าแฉกนะ เอ่อ ก็จะแนว ผักๆนะ เครื่องแน่นเชียว มาลองกันหน่อย โอ้ กินคู่กับต้มแซ่บนี่คือเป๊ะมาก สำหรับคนที่กลัวนะไม่มีอะไรนะครับ ตัวใบกินได้นะครับ ไม่เมานะ ไม่เมากินได้ครับ อร่อยด้วย ก็คือเป็นกับข้าวอย่างหนึ่งแหละ
ก็ผมอยากจะฝากนิดนึงนะครับใครที่เดินทางมาที่อร่อยริมขอบ by เบลขอบสนามนะครับเมนูที่อยากจะแนะนำเลยคือไข่เจียวสี่สองศูนย์ครับ ไข่โอ้โหแต่คือภาพเนี่ยอาจจะเห็นว่ากินหมดแล้วเพราะมันอร่อยจัดไง ตากล้องไม่สามารถรอให้ถ่ายจนจบได้ต้องกินก่อนเลยนะครับไข่เจียวนี้ประกอบไปด้วยไข่เจียวแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปใส่เครื่องปรุงออกไปให้อารมณ์กล่อมแล้วก็ปะหน้าด้วยใบกัญชาซึ่งเพิ่มความเคลิบเคลิ้มเพิ่มความเพลิดเพลินในการมองเห็นนะครับรวมไปถึงซุปน่องเนื้อลาย แน่ หมดอีกแล้วเพราะว่าอะไรอร่อยจัด ตากล้องรอไม่ได้พี่ก็รอไม่ได้ยังไงก็ต้องกินก่อนซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าใครมารับประกันได้เลยว่าต้องลองไม่ลองถือว่ามาไม่ถึงร้านเรานะครับและที่อีกอันหนึ่งเนี่ย ใครมาเป็น signature ที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆนะครับผม นั่นคือโปก นั่นคือต้มตีนไก่ใบร่าเริงต้มตีนไก่ที่ใส่ใบกัญชาลงมาซึ่งบอกเลยว่าถ้าหากว่าใครชอบบรรยากาศชิลๆกินช่วงค่ำซดช่วงค่ำๆไม่มีทางลืมครับหม้อเดียวไม่เคยพอไม่ใช่ให้น้อยครับแต่อร่อย นะครับผมบอกเลยใครมาเนี่ยมาบอกจากแดนแดกรับไปเลยนะครับผมส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ
เอาละครับ วันนี้นะก็กินกันจนอิ่มเรียบร้อย โอ้ สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากกับร้านอร่อยริมขอบนะ ก็คือเรื่องราคาครับ ตอนแรกอะผมเห็นร้านแบบนี้เออนึกว่าราคาจะแพงกว่านี้ซะอีกนะ ตั้งใจมาอุดหนุนน้องนะครับ ก็ ผิดคาดจานหนึ่งแบบหลักสิบหรือร้อยก็ร้อยนิดๆแค่นี้เองแพงสุดในร้านคือสองร้อยอาหารนะ เออผิดคาดมาก ส่วนรสชาตินะครับก็ถือว่าโอเคเลย โดยเฉพาะเอ่อตัวต้ม น่องลายนะเบอร์เก้าที่ผมกินไปนะโอ้โห ชอบมากพอดีผมลืมถ่ายมา ซดวิดน้ำสมดหม้อเลย แต่ว่าไอ้ต้มที่เขาว่าไฮไลท์อ่ะคือต้มตีนไก่พอดีผมไม่กินตีนไก่นะครับ มาก็อย่าลืมสั่งกันร้อยกว่าบาทเองมานั่งกินกันได้สบายๆอาหารจานเดียวก็อย่างที่เห็นในเมนูนะครับเจ็ดสิบแปดสิบบาท สบายมากครับผม ไปก่อนไปก่อน
เอาละครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมโอเคเจอกัน
อันนี้ถ่ายยังไม่ได้ถ่ายนะ
ไทยอยู่ไทยอยู่
ถ่ายอยู่ก็อย่าลืมนะครับแฟนๆนวลจันทร์ เดินทางมาที่ถนนนวลจันทร์แล้วกรุณามาที่อร่อยริมขอบ by เบลขอบสนามรับประกันได้ว่ามานั่งครั้งเดียวไม่พอเพราะว่าบรรยากาศดีตราตรึงหัวใจและท่านจะต้องไปเชิญคนอื่นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับเบลขอบสนามยืนยันมาเจอกันได้ที่นี่ที่ร้านนี้นะครับผมสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปแนะนำเมนูจากแดนแดก
ขอบคุณมากนะพี่จ๋า
ขอบคุณ
ฝากกดไลค์ Subscribe
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจอโอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยโอ้
ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม